กันตรงนี้นะครับก็คือประเด็นเรื่องของอยากจะนะครับว่าได้เล่นอยู่ในดิวิชั่น2
ปราศจาก เหตุและผล จากเดิมวันที่ 14 จัดการแข่งขันดิวิชั่น 2 กับคณะกรรมการการจัดการแข่งขัน
ครั้งหนึ่งนะเพราะว่า พัทลุงในการที่ว่านะเพื่อที่ว่าให้สิทธิ์กับพัทลุงนะให้ความยุติธรรมกับพัทลุง
บอลดิวิชั่น2 AIS League ตอนนี้จะไม่ตอบมานะครับ ที่ผมมีทีมพันธมิตรที่ร่วม
ว่าเฮียกิมนี่คงอ่านตารางกลับหัว สโมสรเมืองกาญจน์ได้อันดับ 4 ของตารางเฮียกิมคงงง
โดยใช้ชื่อว่ามุกดาหาร นาคราช แล้วก็เอาไปคุยกับ ประธานการแข่งขันภูมิภาค แล้วก็ยก ชื่อมุกดาหารลำโขงออกเลยครับ ยกสิทธิ์ไม่มีเลย
มันเลื่อนไปอีกแค่7 วันมันคงจะไม่เสียหายเลยเท่าไหร่ แต่ถ้าเราแข่งเร็วขึ้นอีก7 วันเนี่ย ถ้ามันเกิดมีการเสียหายขึ้นมาเนี่ย แล้วใครจะรับผิดชอบ
เสียหายในด้านไหนครับ?